โฆษณาตัวไหนดีที่สุด ห้า อันดับ ad เทพอ่าเพื่อการยิง ad โดยเฉพาะเรามาจัดอันดับกันดีกว่า อันดับที่หนึ่ง ad เทพเลยนะ ad เทพเลย ad ที่ยิง ad แล้วดีที่สุด <laughs> ad ที่ยิงโฆษณาแล้วเห็นผลมากที่สุด ได้ตังค์มากที่สุด ad อันดับหนึ่งคือ Re Profile ฮะ Re Profile ชื่อเต็มคือ Retargeting for Profile หมายความว่าเรามีเบอร์มือถือลูกค้า เราเอาเบอร์เบอร์มือถือลูกค้ามารวมกัน แล้วก็ยัดเข้าไปใน Facebook หรือ TikTok เสร็จแล้วเราก็กดยิงโฆษณาใส่กลุ่มนี้แล้วก็รวย เย่แต่ว่ามันอาจต้องใช้โปรแกรมหน่อยนะ เอออาจใช้โปรแกรมนู่นนั่นนี่โน่น จะลองไปศึกษาเองหรือลองมาเรียนกับผมดูก็ได้ เดี๋ยวผมมีสอนเรื่องโปรแกรมด้วยนะสอง Interest คู่บารมีเนี่ย เดี๋ยวนี้ควรจะมี เจ็ด ตัว มันเหมือน Snow White กับ Interest ทั้ง เจ็ดอ่ะฮะ ยังไงนะ <laughs> อย่าไปฟังอะไรมาก คือคำว่า Interest คู่บารมีแปลว่างี้ คนเราเนี่ยเวลาขายของอะไรเนี่ย มันควรจะมีกลุ่มเป้าหมายจังๆอ่ะเจ็ดตัวพอไม่ควรมีเกินกว่านั้น คือยุคสมัยก่อนเนี่ยเรารวยกันได้ด้วยการเปลี่ยน interest เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายไปเรื่อยๆใช่ปะเดี๋ยวยิงตัวนู้นเดี๋ยวยิงตัวนั้นเดี๋ยวยิงตัวนี้ทดลองไปเรื่อยๆ และยอดมันตกเราก็เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายไปเรื่อยๆ ยอดมันก็จะขึ้น เข้าใจหลักการเนาะเหมือนกับ trial and error ลองผิดลองถูก แต่ยุคนี้มันไม่ใช่ ยุคนี้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่ควรเปลี่ยน คือกลุ่มไหนแล้วอยู่กลุ่มนั้นเลย เออ กลุ่มนั้นเลย แล้วก็ยิงแต่กลุ่มนั้นน่ะกลุ่มเดียวเลยอ่าถ้ามันจะ work มันก็จะ work เลย ดังนั้นหากลุ่มเป้าหมายคู่บารมีให้ได้ แล้วชีวิตจะดี อันเนี้ย confirm แน่นอนฮะ ข้อต่อไปก็คือเวลาเราจะยิง ไลน์ Ad สำคัญ คือคือหลายคนถามว่าการตลาด ไลน์ Ad เนี่ยมัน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 ดีที่สุดยังไงอาจารย์ แล้วการตลาด ไลน์ Ad ทำยังไงมันถึงจะได้ตังค์ผมผมบอกอย่างนี้ ไลน์ Ad เนี่ยมันไม่สามารถหาลูกค้าได้ด้วยตัวมันเอง วิธีในการทำ ไลน์ Ad ให้ได้ผลดีที่สุดก็คือ เราต้องจัดกิจกรรมผ่าน TikTok ผ่าน Facebook แล้วดึงคนเข้า ไลน์ Ad ให้ได้ พอเราดึงคนเข้า ไลน์ Ad ได้เนี่ย ไลน์ Ad มีหน้าที่เอาไว้ broadcast ก็พอ เออ แล้วมันจะ work แล้วมันจะปังมาก นี่คือหน้าที่จริงๆของ ไลน์ Ad ทำแค่นี้พอฮะ ข้อที่สี่ คือยุคนี้มันเป็นยุคการยิง ad แบบ segment เพื่อเพื่ออะไร การยิง ad แบบ segment เนี่ยเป้าหมายคือต้องการ new S curve หลายคนบอกเฮ้ยไม่เข้าใจอาจารย์ ยิง ad แบบ segment มันเป็นยังไงหรอ คือคือมันเป็นอย่างนี้ การยิง ad แบบ segment คือสมมติธรรมดาเราขายปลีกเราขายได้เดือนละล้าน แต่เราอยากจะขายได้เดือนละสองล้าน สมมุติมันยากมาก โอ้โห จากล้านหนึ่งเป็นสองล้านโคตรยาก เพราะว่าเราก็ลองมาทุกวิธีทางแล้ว segment คืออย่างนี้ จากขายปลีกเนี่ย เราอาจจะมอง เฮ้ย ลองขายส่งดูไหม ลองเปิดแฟรนไชส์ดูไหม ลองรับตัวแทนดูไหม ลองทำ dealer ดูไหม คือลองหลาย ๆ อย่างที่เป็น segment ใหม่ ๆ วิธีแบบนี้มันจะทำให้เราอาจจะเจอกลุ่มเป้าหมายใหม่ ๆ ก็ได้ เราเรียกวิธีแบบนี้ว่า segment ครับแล้วขั้นตอนสุดท้ายพยายามยิงหาแฟนพันธุ์แท้อ่าพยายามยิงหาแฟนพันธุ์แท้ คือการประหยัด ad ได้มากที่สุดอ่ะคือการยิงหาลูกค้าเก่าที่เขาค่อนข้างจะปลาบปลื้มกับสินค้าเราอยู่แล้ว เมื่อสินค้าเราอ่ะคุณภาพดี ลูกค้าเก่าเขาซื้อไปใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะขายสินค้าตัวเนี้ยให้กับเขาไปซื้อซ้ำได้ ซื้อซ้ำไปใช้ซ้ำได้ หรือขายสินค้าใหม่เพื่อให้ลูกค้าเก่าที่เขาประทับใจในตัวเราอยู่แล้วอะแบบนี้ก็ได้ ถ้าทำแบบนี้ได้อะยังไงชีวิตอะประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วก็มีแต่ขาขึ้นแน่นอน อันนี้การันตีนะ ลองไปทำดูครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะ หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จ เอาไปลุยกันนะฮะ มีคำถามอะไรถามได้นะครับ ขอบคุณครับ